ลำสาลีตอนนี้นะครับโอ้โห เนี่ยฮะเขากำลังก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินหรือ เอ็ม อาร์ ที ครับ ว้าว ในขณะเดียวกันนะฮะบนดินก็มีการก่อสร้างนะครับ บี ที เอส นะฮะรถไฟลอยฟ้าว้าวว้าวว้าว ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ต่อไปนี้นะฮะก็จะเป็นลำสลีอินเตอร์เชน จุดเชื่อมต่อนะฮะการขนส่งสาธารณะ ทั้ง รถไฟฟ้านะฮะแล้วก็รถใต้ดินนะฮะ ที่สถานีลำสาลีนั่นเองนะครับผม ซึ่งจะวิ่งนะฮะรถไฟฟ้าใต้ดินนั้นจะเชื่อมต่อจาก พระรามเก้านะครับ ไปจนถึงมีนบุรีเลยทีเดียวนะครับ โดยผ่านเส้นรามคำแหงนะครับ ส่วนรถไฟ ลอยฟ้านะฮะก็จะเชื่อมต่อตั้งแต่ อ่าอะไรนะ ลาดพร้าวนะฮะผ่านถนนลาดพร้าวก็ ผ่านศรีนครินทร์นะฮะผ่านลำสลีนะวิ่งไปศรีนครินทร์นะครับ ไปจนถึงปากน้ำนะฮะ ในอนาคตที่นี่ก็จะเป็น จุดนะฮะ เชื่อมต่อการเดินทางที่สะดวกสบายมากนะครับ ในขณะเดียวกันเนาะมันก็จะมีคลองแสนแสบที่มีเรือวิ่งบริการด้วย ว้าวว้าวนั่นนะฮะ คลองแสนแสบ มีทั้งบนเรือเอ้ยมีทั้งอะไรนะบนน้ำ ใต้ดิน แล้วก็บนดินนะมีครบทุกอย่างเลยนะฮะบางกะปิของเรา สำหรับคลิปนี้นะฮะพี่เสือก็แค่ละแวกบ้านให้ดูเนาะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับอย่าลืมดูโฆษณาให้พี่เสือด้วยนะครับขอบคุณครับ